ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน
คติพจน์เตือนใจ จากท่านผู้เฒ่าน้ำใส ตอน ระเบียบวินัยจากพระบรรพจารย์ บำเพ็ญธรรมจำต้องรักระเบียบงาม ร่วมทำตามธรรมเฟื่องฟูผู้คนเท่ โดยเฉพาะวิถีนี้ที่วิเศษ เตือนทุกเพศเอกจิตคิดสามเกง ข้อที่หนึ่ง จะต้องรักวาสนา มานำทาง อริยการงานหลวงราชประหยัดเข่ง นี่ยุคการอยู่กับบ้านบรรลุเห็น มิใช่เช่นเน้นบวชกายในสงฆ์เต๋า บวชกายนี้มีอุปถากมากมายอยู่ เราไม่รู้ส่วนบุญนั้นอันเข้าเฝ้า กึ่งอริยะกึ่งสามัญบำเพ็ญเอา อย่าสูญเปล่า วันเวลา พาผ่านไป บวชอยู่เรือนเตือนลูกหลานจรรยางาม อย่าไปตามเสียงของเขาเจ้าเพื่อนร้าย คัมภีร์ธรรมท่องจำอ่านทิ้งไม่ได้ อ่านเข้าใจในแยบยลคนทุกรุ่น บทบันดาลกันเอินเพียบ รับเบียบฟ้า มันตรึกตราฟ้ายกย่องมองส่องหนุน ให้สาระมีประโยชน์แบ่งโทษคุณ ให้ถึงศูนย์สัจธรรมความเท็จจริง ปัจจุบันมังกรงูอยู่ปะปน จะเป็นคนดำเนินธรรมยำต้องเกรง พิจารณาว่าเนื้อกายมิใช่จริง อย่ารู้สิ่ง จริงเท็จใส่ใดขุ่นตม เลือกผู้นำเข้าธรรมะ มาเป็นแกน ฟังชี้แจ้งลงแรงหาจะได้สม คุณธรรมสำคัญกว่าทรัพย์บม เราอบรมเขาก้มกราบศรัทธาจริง มีผิดยอมน้อมขอโทษโปรดอภัย ผิดแก้ไขใครว่ากล่าวเขาย่อมนิ่ง ใส่เงินทองสองคมลับบาปมีจริง การทุกสิ่งจริงใจตรงด้วยจงรัก สร้างคุณใดไม่โอ้อวด อย่าผยอง ผิดทำนองไม่ข้องใครให้ติดกับ หมื่นพันมารผ่านผจญจะยิ่งยาก ประคองรักกรุณาธรรมจนความตาย ดังนี้คือถือพุทธะระเบียบยาก ถือท้ายหางทำนาวาเมตตาได้ ไม่เช่นนั้นสันดานแย่อย่ามาใช้ ดังกล่าวไว้ล้วนมากมายเสียหายธรรม หรือสร้างคุณผลบุญมากอยากชนะ เอาแต่จะแสดงชื่อระเบือล่ำ หรือเห็นทรัพย์โลภอยากใคร่ได้กอบกำ ใจไม่คล้ามฟ้าดินผีเจ้าที่ทาง หรือผิดอ้างอำพรางผิด ปิดบังซ่อน ทำยกยอไม่ยอมรับต้องจับหาง หรือชอบให้ใครยกยอปอปั้นจัง จะชินชังหาตำหนิติเตือนไป ใครเอออฉอเราะเขาเข้ากันได้ แต่จะหมายเขาให้ใครหาได้ไม่ หรือจับจ่ายใช้เงินเบี้ยไม่เสียดาย ไม่ใส่ใจได้มายากลำบากกัน หน้าชินชังที่หน้าหลังว่างสองหน้า เอียงซ้ายขวาลมพาพัดคัดตามนั้น ทำการใดไม่คำนึงถึงผลตาม กฎเกณฑ์ธรรมเหมือนอ่านเล่นเป็นนิยาย หรือลำพองคะนองเล่ห์เพทุบาย อวดตัวให้ใครรู้ว่าปัญญาใหญ่ มักจะกล่าวเขาไม่ดีนี่นั้นไป ตัวเองไซร้ไม่ตำหนิติตนเอง หรือถือดีมีความรู้อยู่มากมาย ทำยิ่งใหญ่เย่อหยิ่งนักมักอวดเก่ง ไม่รู้ว่าเทียนมิ่งสูงเลิศล้ำยิ่ง พูดไม่เกรงเทียนมิ่งว่าบรรพจารย์ กุศลจิตณภายในไม่ปลูกฝัง รู้เพียงอยากช่างพูดจาทำว่าขาน แม้ได้ผลประโยชน์ไซร้ตั้งใจพลัน ขาดส่วนปั่นเต๋าคอสั้นพลัดหดมิตร หรือนำพาคนผู้น้อยคอยตามหลัง คิดจะเลี้ยงเพียงกินดีหนึ่งชีวิต ใส่เสื้อผ้ากินอาหารสำราญผิด เหมือนพานปิดเหตุแห่งบุญหนุนส่งไป หรือว่างนัก ช่างกำราบสืบสานใหญ่ มีงานให้ไร้สามารถจัดการได้ คนที่ผิดชนิดนี้เหมือนมีไข้ ไม่แก้ไขจะอย่างไรไปเมืองแมน อย่าทึกเขาเข้าใจพูดเป็นชุดได้ คนนิสัยอย่ามอบหมายให้งานใหญ่ ให้อยู่บ้านคอยปลูกฝังคุณงามไป พุทธะได้ให้เวรคอย บาปน้อยลง กุศลสูงบารมีหนี้กรรมหาย ศีลใจกายให้ฝึกฝนจนสว่าง แม้เชื่อฟังยังช่วยได้ไม่จนทาง ฟ้าโปรดปรานคนกลับใจแก้ไขตน บุคคลที่มีสันดานมีมารมา สู่อาณาจักรธรรมได้ใจไม่ข่ม น้อยคนนักจะคุมใจคลายอารมณ์ เก็บสะสมทะนงเกิดระเบิดเอา เอาบุญทานของใครๆใช้ไปทั่ว แต่แล้วตัวเอาบุญใดไปใช้เขา โทษบาปเวรเป็นกับรายยากคายคร่าว วันนี้เจ้าเอาเงินบุญพูนเพิ่มกรรม มิรู้ว่าอนุตตระพระองค์การโปรดประทานถอนชื่อให้ในโลกต่ำ หากมิใช่องค์ทั้งหลายได้คุ้มค่ำ จะถูกตามถูกย่ำยีจากหนี้ตน ดังนั้นจึงกำชับตักเตือนอยู่เสมอ ให้ทุกคนจงรอบคอบใส่ใจไม่ประมาท ผู้อุทิศตนอยู่ในทางธรรมจะต้องเพิ่มความตื่นใจให้ระวังทุกขณะ เอาตนเป็นแบบอย่าง เป็นที่ประทับใจกล่อมเกลาใครๆได้ ไม่ว่าเวลาหรือสถานที่ใดๆ ล้วนด้วยจริงใจศรัทธาปฏิบัติต่อเขา นำเอาธาตุแท้อันวิเศษของคุณธรรมความดี จากการกระทำของตนแสดงออกให้เห็นจริง นานวันเข้าความประทับใจจากตัวเราโน้มนำ ย่อมทำให้ผู้คนยินดีศรัทธาสมัครใจ แต่หากฉากหน้าการกระทำจอมปลอม แม้จะได้รับความเคารพนับถือจากใครๆ มากมายในช่วงหนึ่ง แต่นานๆวันเข้า เขาเห็นความเป็นจริงว่าเธอไม่ใช่จิตใจ ไม่ใช่จิตใจที่อุทิศตนเพื่องานธรรม และมิได้มีความจริงใจด้วยขวัญวิญญาณ บริการรับใช้ใครๆ เนื่องด้วยใจที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ยังไม่หมดไป นี่คือ กัลยาชนจอมปลอม ผลสุดท้ายก็ยังไม่อาจบรรลุธรรมได้ ครับ เดี๋ยวเรามาต่อบทข้อความต่อไปนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเหล่าหมู่เมตตา บารมีพระโพธิสัตว์มัจจุสี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ เทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ